สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเช็คสถานะความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับใครคนนั้นนะคะ เรามาดูพลังงานของเขากันก่อนนะคะว่า ใครคนนั้นที่คุณคิดถึงเขาอยู่ตอนนี้เขาคือใครนะคะ ถ้าพลังงานตรงไปต่อนะคะ ใครคนนั้นคือใคร แบบแรกเลย ใครเป็นใครคนนั้นเขาเป็นคนที่ สันโดษ ไม่ค่อยยุ่งวุ่นวายกับใคร ปลีกวิเวก introvert เป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูง พูดน้อย เขาเป็นคนที่รักเด็กก็ได้ หรือเป็นคนที่มีนิสัยเด็กๆก็ได้นะคะ เขาเป็นคนที่มีความหวัง เป็นคนที่คิดบวก เป็นคนที่มีชื่อเสียง เป็นคนที่มีเป็นที่รู้จักของผู้คนทั่วไป ของเป็นคนที่อยู่ในแวดวงงานของเขานะคะ เขาเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงใช่เลย เป็นคนที่รู้จักการใช้เงิน เป็นคนที่รักความก้าวหน้า เป็นคนที่มีความมั่นคงแล้วในหน้าที่การงาน ในสถานะทางสังคม เขาคนนี้ก็ถือว่าเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งแล้ว เป็นคนที่ขี้หึงขี้หวง เขาคนนี้เป็นคนที่ชอบทำบุญ จิตใจดีโอบอ้อมอารี เห็นใครก็ถ้าช่วยเหลืออะไรได้ คนคนนี้เขาจะไม่นิ่งนอนใจเลย ใครคนนี้เป็นใครได้อีก ใครคนนี้เป็นคนที่เขามีความมุ่งมั่นในในเป้าหมายของเขา เขาเป็นคนที่ถ้าจะทำอะไรแล้วเขาต้องทำให้ได้อย่างที่เขาตั้งใจไว้ อย่างที่เขามุ่งหวังไว้ได้ หรือใครคนนั้นก็เป็นคนที่ไม่เป็นคนที่คุณเนี่ยอยากที่จะเดินออกจากสถานะความสัมพันธ์ของเขาก็ได้ หรือเขาและคุณเป็นคนที่เคยเดินออกจากความสัมพันธ์นี้แล้วหันหลังจากกัน หรือเป็นคนที่ตอนนี้ไม่ได้อยู่ด้วยกัน อาจจะห่างกันเพราะระยะทาง ห่างกันเพราะการงาน ห่างกันเพราะความจำเป็น ห่างกันเพราะมีอะไรให้ต้องทำ แต่ถามว่าเขาที่เดินจากคุณไปที่ไม่ได้คุยกันในวันนี้ที่ไม่ได้เจอหน้ากันในวันนี้ เขามีความคิดถึงคุณไหม เขาเป็นคนที่คิดถึงคุณอยู่ ถ้าพลังงานตรงไปต่อค่ะ อ่ะ แล้วสถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณและเขาตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างนะคะ สถานการณ์ของคุณและเขาในตอนนี้เป็นยังไงกันบ้าง ใบแรกเลย นะ มีไพ่จัสติสขึ้นมา ไม่คุณก็เขา เป็นคนที่แต่งงานแล้วหรือเปล่า เป็นสถานะของความสัมพันธ์ที่เรียกร้องความยุติธรรมให้กับความสัมพันธ์หรือไม่ คุณและเขามีการทะเลาะเบาะแว้งกัน อารมณ์รุนแรงใส่กันได้ มีคำพูดคำจาแรงๆใส่กันได้ เวลาที่ทะเลาะเบาะแว้งกันก็จะทะเลาะเบาะแว้งกันโดยหลักก็คือจะเรียกร้องความยุติธรรมในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ได้ นะคะ อยู่ในสถานการณ์ที่ทะเลาะเบาะแว้งหรือเลิกลากันไปเลิกลาหย่าร้างกันไปหรือเปล่า เป็นสถานการณ์ของความสัมพันธ์ที่ อืม เป็นไปได้ว่า เป็นคนที่รักคนที่มีเจ้าของอยู่แล้วได้ เป็นคนที่แม้จะเลิกลากันไปแล้ว แต่ก็ยังคิดถึงยังรักกันอยู่ได้ เป็นคนที่เคยรักกันมากได้นะคะ หรือแม้แต่กระทั่งในตอนนี้คุณก็ยังรักกันอยู่ก็ได้ แต่ว่าเวลาที่อยู่ด้วยกันแล้วเนี่ย มันก็มักจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกัน ด้วยความจุกจิกหึงหวง ด้วยความที่ อีกฝ่ายหนึ่งก็อาจจะเป็นคนที่ เป็นที่ต้องตาต้องใจของตลาด เป็นคนที่โปรไฟล์ดี เป็นคนที่ อ่า อารมณ์อ่อนไหว เห็นใครก็รัก เห็นใครก็ชอบไปหมด เป็นคนที่ friendly ได้ ในสถานการณ์ความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ณ ที่เป็นอยู่ตอนนี้ก็คือ พยายามที่จะ มีการคุยการเจรจา การทำทุกอย่าง การพยายามที่จะหาข้อยุติ หรือพยายามที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ เป็นความสถานการณ์ที่ แม้ว่าในความที่จะทะเลาะเบาะแว้งกัน แต่ก็พยายามที่จะ คุยกัน เคลียร์กัน เพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์นี้ไปต่อได้ นะคะ หรือแม้แต่ว่า สถานการณ์ของคุณและเขาเนี่ย หากมีการ อ่ะ จบจากกันหรือไม่ได้คุยกันแล้ว แต่ก็ เป็น เป็นอะไรที่ก็ยังอยากที่จะรักษาความสัมพันธ์ตรงนี้ไว้อยู่ พยายามทำทุกอย่างเพื่อที่จะให้ได้มีกันต่อไป เพราะลึกๆแล้ว คนทั้งคู่ ก็ยังรักกันอยู่ ก็ยังต้องการกันอยู่นะคะ ทีนี้ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้างในตอนนี้นะคะ เขาคนนั้นน่ะ คิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้าง The Tower ลงมา คุณน่ะ เป็นคนที่อารมณ์รุนแรง บางครั้งก็มีการใช้คำพูดที่ ทิ่มแทงใจอ่ะ คำพูดแรงๆอ่ะ ใส่กัน เวลาที่คุณโมโห คุณก็สามารถที่จะ จากคนที่หวานๆอาจจะเป็นคนที่แบบอีกเป็นอีกขั้วหนึ่งไปเลยก็ได้ สามารถที่จะทำลาย ความรัก ความสัมพันธ์ที่ดีที่มีต่อกันน่ะ ให้มันพังลงได้อะ เหมือนกับว่าเวลาที่คุณโกรธอะ คุณจะชอบฟาดงวงฟาดงา คุณจะทำอะไรที่แบบเขาก็คาดไม่ถึงเช่นกันว่า อ่ะ คนที่หวานๆอย่างคุณ คนที่น่ารักน่ารักคนนี้ เอ๊ะ หายไปไหน เหมือนกับว่าเวลาที่อยู่ด้วยกันเนี่ย เขาคิดว่าคุณเป็นคนที่ชอบหาเรื่องทะเลาะหรือเปล่า เขามีความรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเอง เป็นคนที่แบบว่า โอเคแหละ คือเวลาที่ไม่พอใจก็อยากได้ดั่งใจ ไม่ ไม่ ไม่ได้ดั่งใจแล้วก็จะแบบ อาจจะทะเลาะ จะแบบหาเรื่อง จนทำให้เขามีความรู้สึกว่าบางครั้งเขาก็อยากอยู่คนเดียวนะ บางครั้งเขาก็อยากเป็นโสดนะ แม้ในความรู้สึกที่เหมือนกับว่า โอเค คุณก็เป็นคนที่คนเก่ง คนฉลาด คนบางครั้งมีความรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่เป็นเหมือนของขวัญที่เข้ามาเติมเต็มในชีวิตของเขา เป็นของขวัญ เป็น เป็นคนที่มีค่า เป็นคนที่เขาหวงแหน เป็นคนที่เขาอยู่ด้วยแล้วเขามีความสุข แต่ในความที่ทะเลาะเบาะแว้งกันอ่ะ มันก็ทำให้เขาที่อยากจะแบบ เอ้ย ก็อยากอยู่คนเดียว บางครั้งก็เหมือนกับว่า เอ๊ะ เอ๊ะ แต่เขาก็รู้สึกว่าในความเป็นเด็กของคุณ ในความที่เป็นคนที่เอาแต่ใจของคุณ แต่ถ้ามุมมองในเรื่องของการทำงานหรือของการจัดการปัญหาอะไรใดๆก็ตามเนี่ย เขาก็สามารถที่จะจัดการปัญหา เอ้ย คุณก็สามารถที่จะจัดการปัญหา หรือคุณสามารถที่จะจัดการอารมณ์ของคุณมีเหตุมีผลได้ในที่สุด เหมือนเวลาที่อาจทะเลาะเบาะแว้งกันไปแล้ว ด้วยความที่เอาแต่ใจอ่ะ พอทะเลาะ พอ พอใจเย็นลง คุณก็สามารถที่จะ อ่ะ รู้จุปรับเปลี่ยน ปรับเปลี่ยนอารมณ์ ปรับเปลี่ยนสถานการณ์ เหมือนเข้าอกเข้าใจในสถานการณ์ เข้าใจในเหตุผล มีเหตุมีผลมากขึ้น ก่อนหน้านี้ คุณอาจจะมีความเป็นเด็กสูง มีความเอาแต่ใจสูง แต่พอระยะเวลาที่อยู่กับเขา ทะเลาะเบาะแว้งกันมากขึ้น ปรับความเข้าใจกันมากขึ้น คุณได้เรียนรู้ คุณด้วยความที่อ่ะอาจจะเติบโตมีวุฒิภาวะมากขึ้น และก็สามารถที่จะปรับปรุงปรับเปลี่ยน จนคุณตอนเนี้ยอาจจะด้วยหน้าที่การงานของคุณด้วยก็ได้ ที่คุณเนี่ยน่าจะเป็นคนที่มีโปรไฟล์ที่ดี เป็นตำแหน่ง อ่ะ บางคนเป็นรับราชการ เป็นหัวหน้างาน เป็นคนที่มีลูกน้องบริวารแล้ว มันก็ทำให้ เหมือน มันเป็นบทเรียนในชีวิตของคุณที่คุณก็ได้เรียนรู้จากเด็กกลายเป็นผู้ใหญ่ อย่างนี้ได้ เขามองคุณว่าคุณเป็นคนที่ปรับ ปรับตัวแก้ไขสถานการณ์ได้ ปรับตัวได้ ปรับตัวเก่ง ในความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย เขามองว่า ด้วยความที่แม้คุณจะเป็นคนที่ อ่ะ โอเค มีโปรไฟล์ดี เป็นหัวหน้างาน แต่ลึกๆแล้วคุณเป็นคนที่มีนิสัยแบบออกแนวที่จะเป็นเด็ก ยังวุฒิภาวะทางด้านอารมณ์เนี่ย เขามองคุณว่าคุณยังเป็นเด็กอยู่ ยังมีความแบบขึ้นขึ้นลงลง มีความไม่แน่นอน มีความ ปรับเปลี่ยน เดี๋ยวดี เดี๋ยวร้าย อะไรอย่างนี้ก็ได้ เดี๋ยวแบบ เดี๋ยวทะเลาะ เดี๋ยวเลิก เดี๋ยวบอกเลิก เดี๋ยว เดี๋ยวก็กลับมาขอโทษ อ่ะ บางทีเขาก็คิดกับคุณแบบนี้นะ หรือไม่สถานการณ์ของคุณก็เป็นอย่างนี้อยู่ ถามว่าเขาก็พยายามที่จะ พยายามที่จะ รักษาความสัมพันธ์นี้ ถามว่ามันเหนื่อยไหม ความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ในตอนนี้เหนื่อย เพราะว่าเหมือนกับคุณและเขาเนี่ยทะเลาะกัน ทะเลาะเบาะแว้ง ทะเลาะแล้วดี ทะเลาะเลิกเลิกแล้วดีกัน ทะเลาะกันแล้วดีกัน แต่ก็ยังวนเวียนอยู่ในชีวิตของกันและกัน อาจจะด้วยว่า คุณ ทำงานด้วยกัน เป็นเจ้านายเป็นลูกน้อง หรือเคยเป็นเจ้านายเป็นลูกน้องกัน ยังวนเวียน ยังแวะเวียนอยู่ในสถานการณ์วงการงานเดียวกัน ยังต้องได้อยู่ในชีวิตของกันและกัน ยังไม่ได้สามารถที่จะตัดขาดออกจากกันได้ ก็ยังต้องพบต้องเจอ ก็ยังต้องพูดต้องคุยกันอยู่ ยังไม่ได้ตัดขาดกันไป แม้ในบางครั้ง หลายครั้งจะมีการทะเลาะเบาะแว้ง แล้วมีการบล็อกกัน มีการไม่ ติดต่อสื่อสารกัน เขาและคุณจะทะเลาะเบาะแว้งกันโดยหลักก็คือเหมือนกับอีกคนนึงรักมากกว่ารักน้อยกว่าในความรู้สึกของฝั่งฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็คือ อ่ะ ฉันรักเธอมากแล้วทำไมเธอให้ฉันแค่นี้ ฉันให้เธอไปร้อยทำไมเธอให้ฉันมาแค่ห้าสิบ มันมีความรู้สึกว่ามันเป็นความรักที่ไม่เท่าเทียม เป็นความรักเป็นความสัมพันธ์ที่เรียกร้องความยุติธรรมความชัดเจน มันมีความจุกจิกจู้จี้มาในความสัมพันธ์นี้ด้วย เขาอาจจะเหนื่อยกับงาน คุณอาจจะเหนื่อยกับงาน แต่ก็ยังต้องมามีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งในเรื่องของความหึงหวง ความที่ เจอกับสถานการณ์รักที่ไม่ชัดเจน ถูกใจไม่ถูกต้อง เป็นลักษณะในความรักเชิงซ้อน เขามีคู่อยู่แล้ว เรามีคู่อยู่แล้ว เขาแต่งงานแล้ว เราแต่งงานแล้ว อย่างนี้ได้นะคะ มันเลยทำให้เกิดประเด็นปัญหาขึ้นมา เขามองว่าเราก็ไปเหมือนไปจุไปจู้จี้ ไปจุกจิกกับชีวิตเขาไปก้าวล่วงชีวิตเขาอาจจะมากเกินไป แต่ถามว่าเขาก็คิดว่าคุณเป็นคนที่อ่ะน่าที่จะพัฒนาไปต่อความสัมพันธ์กับคุณได้ คุณเป็นคนที่ออกแนวใจถึงพึ่งได้ กล้าได้กล้าเสีย คุณเป็นคนที่กล้าจะเสี่ยงกับความสัมพันธ์นี้ บางทีคุณรู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นคนที่มีคู่อยู่แล้ว แต่คุณก็ก็ยังที่จะไปต่อ ก็ยังดึงดันที่จะไปต่อ และเขาก็ยังดึงดันที่จะไปต่อเช่นกัน ทั้งคุณและเขาเป็นไปได้ว่าในความสัมพันธ์ที่มันเป็นรักซ้อน รักที่ไม่ชัดเจน แต่มันก็มีความที่ไม่ปล่อยมือจากความสัมพันธ์นี้ ในสถานการณ์ที่มีการทะเลาะเบาะแว้ง มีความอยากจะให้เกิดความชัดเจนขึ้นมาในความสัมพันธ์ อยากจะได้ความยุติธรรม อยากจะได้ความทัดเทียม อยากจะได้ให้ทำอะไรให้มันถูกต้อง บางครั้งเขาก็คิดว่าคุณเนี่ย ก็อยากที่จะเดินหนีจากเขาไปเช่นกัน ถามว่าเขากลัวที่จะสูญเสียคุณไปไหม เขามีความรู้สึกว่าเขาก็กลัวที่จะสูญเสียคุณไป คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ คุณเป็นคนที่มีความมั่นมั่นมั่นใจในตัวเองสูง คุณเป็นคนที่มีเป็นความที่คุณเป็นคนเก่ง เป็นคนที่จัดการทุกสิ่งทุกอย่าง ประเด็นปัญหา ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน เรื่องส่วนตัว คุณก็เอาอยู่ในทุกๆสถานการณ์ คุณเป็นคนที่ขี้หึงขี้หวง เขาเองก็อาจจะเป็นคนที่ขี้หึงขี้หวงด้วยเช่นกัน ในในความนิ่งๆของเขา ในความที่ไม่แสดงออกของเขา ถ้าเขาเป็นคนที่เก็บอาการเก่ง เป็นคนที่ไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยแสดงออก เขาก็เป็นคนที่ขี้หึงขี้หวงเช่นกันหวาดระแวง คุณและเขาจะมีประเด็นปัญหาในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งจากการที่หึงหวงมาด้วย ถามว่า ในความที่ถ้าก่อนหน้านี้เขาทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้ความยุติธรรม ไม่ได้ความชัดเจน เขามั่นใจนะว่าคุณคือคนที่ใช่ และคุณเองก็มั่นใจว่าเขานี่แหละคือคนที่ใช่ในชีวิต ผ่านเรื่องราวบาดเจ็บมามากมายร้อยพัน คุณอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้สมหวังในเรื่องของความรักมาก่อน และเขาอาจจะเป็นคนที่เคยบาดเจ็บในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มาก่อนเช่นกัน แต่เมื่อทั้งคนทั้งคู่ได้มาเจอกัน คุณทั้งคู่มีความรู้สึกว่านี่แหละคนที่ตามหา นี่แหละคือคนที่ใช่ นี่แหละคือคนที่อยากเริ่มต้น เป็นอะไรที่มั่นใจและอยากเริ่มต้นความสัมพันธ์ อยากทำให้มันดี หรือที่ผ่านมามันมีการทะเลาะเบาะแว้งกันมาสารตะแล้วร้อยแปด ตอนนี้เขามั่นใจว่าคุณคือคนที่คู่ควรที่จะได้รับความรักของเขา เขามั่นใจว่าเขาอยากจะไปต่อกับคุณ คุณและเขามีความเป็นกัลยาณมิตรต่อกันสูง แม้ว่าคุณและเขาหากรู้ซึ่งกันและกันว่าไม่สามารถที่จะพัฒนาไปเป็นคนรักได้ แต่คุณทั้งคู่เป็นความที่ไว้ใจ คุณทั้งคู่เนี่ยอาจจะไม่ไว้ใจในคนรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานหรือสถานการณ์โดยรอบ แต่คุณทั้งคู่จะเป็นคนที่ไว้วางใจในซึ่งกันและกัน สามารถที่จะเล่าเรื่องราวเป็นที่ปรึกษาที่ดีต่อกันและกันได้นะคะ เนี่ยคือสิ่งที่เขามองคุณเนี่ย และเขาก็มั่นใจว่าเขาอะรักและจริงใจต่อคุณ คุณก็รักและจริงใจต่อเขา เขาก็อยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณไปต่อนะคะ และเขาก็เชื่อมั่นว่าคุณคือความรักของเขา และคุณก็เชื่อมั่นว่าเขาก็คือความรักของคุณ คือต่างคนต่างรู้อกรู้ใจของตัวเองว่าต่างคนต่างเป็นที่รักของซึ่งกันและกันนะคะ ทีนี้เรามาดูว่าในความรักในความสัมพันธ์ที่มัน มันก็มีปัญหา มันก็มีความไม่เข้าอกไม่เข้าใจ มันก็มีการเรียกร้อง ความชัดเจน ความยุติธรรมในความสัมพันธ์ มันก็มีการ อ่ะ บางคู่บางคนก็เลิกกันไปแล้ว บางคู่บางคนก็รักๆเลิกๆ อะไรอย่างเงี้ย แล้วทีนี้ความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่เนี่ยจะไปยังไงกันต่อ ต่อจากนี้นะคะ เนี่ย รักพี่เสียดายน้อง จับปลาสองมือ เรียนรู้กันไปก่อน บล็อกจิต บล็อกใจ บล็อกการติดต่อสื่อสาร ไม่ได้คุยกัน แต่เขาคนนี้นะคะ ก็ยังไม่ไปไหนนะ เขาคนนี้แม้ว่าเขาจะเลือกไม่ได้อะ แต่คุณก็คือคนที่เขาอะยังรู้สึกว่าเป็นคนที่เขาอยากจะอยู่ด้วย มันมีปัญหาหลายอย่าง มันมีประเด็นความช้ำอกช้ำใจที่ไม่ได้สะสางที่ไม่เคลียร์กัน ที่ก็ปล่อยผ่านมา ผ่านมาโดยตลอดในความสัมพันธ์ แต่มันก็ยังไม่ได้มีการจัดการให้มันดีขึ้น ให้มันแก้ไขให้มันดีขึ้นนะคะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือไม่ คือมันมีการลังเลอะ มีการเลือกไม่ได้ มันเป็นสถานการณ์ของความที่ อันนั้น อัน อันนั้นก็ดี อันนี้ก็ใช่ เลือกไม่ได้ เป็นสถานการณ์ของความที่เลือกไม่ได้ ก็ยังประคับประคองกันไปอยู่อย่างเงี้ย เขาก็ยังที่อยากจะให้คุณเนี่ยเคียงบ่าเคียงไหล่เขาไปอ่ะ ไพ่ใบนี้ก็มาอีกแหละ ถามว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าก่อนหน้านี้มันเป็นอะไรที่มันเลือกไม่ได้ มันมีอยู่สองอย่าง มันเป็นการไตร่ตรอง ตอนนี้เขามั่นใจนะว่าคือคุณ แม้จะในแม้จะในสถานการณ์ที่ว่าเลือกไม่ได้ มันมีอยู่สองอย่าง มันมีอยู่สองคน มันมีอยู่สองทาง มีสองทางเลือก แต่เขาก็มั่นใจว่าแล้ว คุณคือคนที่เขาเลือก คุณคือคนที่เขามั่นใจ คุณคือคนที่เขาอยากจะให้อยู่ด้วยกัน อยากจะเป็นครอบเป็นครัว ถ้าหากก่อนหน้านี้เขาไม่ได้ตัดสินใจเลือกคุณ เขาเลือกคุณ ก่อนหน้านี้มันมีอะไรที่ทำให้เขาลังเลสงสัย เขาเลือกคุณ แม้จะเลือกโดยพฤตินัยไม่ได้ แต่ก็คือใจเขาเนี่ยมั่นใจแล้วล่ะว่า คุณคือคนที่จะอยู่กันไปตลอดอะ คือถ้าเลือกได้ก็เลือกคุณ เลือกได้แล้วก็คือเลือกคุณ ที่ใช้ชีวิตไปอยู่ด้วยกัน อยากอยู่ด้วยกันแบบ อยากแต่งงานกัน อยากใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันไปตลอด อยากมีความมั่นอกมั่นใจแบบเป็นคู่ผัวตัวเมียกัน เป็นคู่กันอะไรอย่างเงี้ย คุณเนี่ยแหละคือคนที่เขาเลือก สี่ไม้เท้าสี่เหรียญ เขาห่วงแหนความสัมพันธ์นี้นะคะ ถ้าก่อนหน้านี้คุณมีความรู้สึกว่าน้อยเนื้อต่ำใจว่าเขาไม่รัก ว่าสถานการณ์นี้ตกอยู่ในสถานการณ์ที่เป็นรอง ไม่ได้มีความชัดเจน ไม่ได้มีความยุติธรรมใดๆเลยในความสัมพันธ์นี้เรียกร้องมาโดยตลอด เขาอยากจะให้คุณรู้ว่า คุณคือคนที่ใช่ คุณคือคนที่เขามั่นใจ คุณคือคนที่เขาเลือก และเขาอยากจะสร้าง สร้างครอบครัวกับคุณ บางคนเขาอาจจะกำลังสร้างเนื้อสร้างตัวแอบเก็บเงินเก็บทอง ไว้เพื่อที่จะแบบเป็นอาสินสอดทองมั่นได้ ไว้ที่จะมาเป็นทรัพย์สิน เพื่อคุณทั้งคู่ได้ หรือเขาอยากจะให้คุณรู้ว่าเขาหวงแหนความสัมพันธ์นี้นะ เขาหวงแหนคุณนะ เขาไม่ได้อยากปล่อยทิ้งคุณไปนะ เขาอยากจะกอดเก็บคุณไว้นะ เขาอยากจะโอบกอดคุณไว้นะ ในความที่คุณรู้สึกว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าเขาไม่ได้เลือก คุณไม่ คือคุณคือคนที่เขาไม่เลือก คุณเหงา คุณเดียวดาย คุณอ้างว้าง ไม่ใช่ เขายังรัก เขายังอยากดูแลคุณอยู่ หรือแม้กระทั่งว่าในความสัมพันธ์นี้คุณและเขาอะต่างคนก็ต่างดูแลกันอะ ใส่ใจเอื้ออาทรซึ่งกันและกัน ดูแลกันอย่างดี เข้าอกเข้าใจกัน อยากให้เข้าอกเข้าใจกัน อยากให้รู้ว่ายังรัก อยากให้รู้ว่าลึกๆแล้วอะ คุณยังเป็นอะไรที่เขา เขาอยากจะดูแล อยากจะประคบประหงม แต่ตอนนี้ มันยากเหลือเกินอะ มันยาก มันเป็นอะไรที่ท้าทาย เขาเหมือนกำลังแบกภาระอยู่หลายสิ่งหลายอย่างรอบด้านอะ เขาพยายามที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไข สถานการณ์นี้ แม้ว่ามันจะยากมากแค่ไหน เขาอยากที่จะ อยากที่จะสร้าง อยากที่จะทำให้คุณมั่นอกมั่นใจในตัวเขาว่า เขาพยายามและเขาอยากที่จะทำให้มันให้ได้ แม้ในตอนนี้มันอาจจะเป็นอะไรที่เกินตัวเขา มันอาจจะอะไร มันอาจจะเป็นอะไรที่มันยังแบบ ยังไม่ได้เป็นรูปธรรม แต่เขาก็พยายาม เขาอยากจะสร้าง เขาอยากจะบอกว่า เขาอยากจะไปกับคุณนะ เขาอยากจะลงหลักปักฐานนะ เขาคิดถึง เขายังอยากที่จะพัฒนาไปต่อ อยากจะเริ่มต้นไปกับคุณ เขาอยากจะทำอะไรให้มันเป็น เหมือนกับที่คนอื่นๆเขาเป็นครอบเป็นครัวกันน่ะ เขาก็อยากที่จะเป็นแบบนั้นเช่นกัน เขาก็รอเวลา รอจังหวะและโอกาส ที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ของคุณไปให้ได้ไกลที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ คือการวางแผนในชีวิตของเขา ก็มีคุณอยู่ในนั้นด้วยเช่นกัน แต่ใดๆอ่ะ มันก็อาจจะต้องอยู่ในสถาน แม้ว่าเขาจะเลือกคุณก็จริงอยู่ แต่ในสถานการณ์ตรงนี้ ก็ยังอาจที่จะเป็นรักสามเศร้าเราสามคนต่อไปอยู่อย่างนี้ ท้ายที่สุดแล้วอ่ะ ถ้า ถ้าคุณและเขา หรือคุณและเขา เป็นคนที่เป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยว เขาไม่ได้คิดเฉพาะที่จะเป็นตัวคุณที่จะดูแลคุณเท่านั้น เขาคิดที่จะดูแลลูกของคุณด้วยซ้ำ หรือเขาเองก็อยากที่จะมีลูกกับคุณ หรือเขาเองก็เหมือนกับว่า อ่ะ โอเค ที่ผ่านมา มันอาจจะมีเมฆหมอก มันอาจจะมีทะเลาะเบาะแว้ง มันอาจจะมีความคลุมเครือไม่ชัดเจนนะ แต่อยากให้คุณรอ รอไปกับเขาได้ไหม อยู่เคียงข้างไปกับเขาได้ไหม เขาเชื่อมั่นว่าฟ้าหลังฝนย่อมสดใสกว่าเดิม เขาเชื่อมั่นว่าในอนาคตเนี่ย เขาจะทำให้คุณมีความสุขได้ เขาจะดูแลคุณได้ เขาจะให้ของขวัญในชีวิตของคุณได้ เขาจะทำในสิ่งที่คุณปรารถนาได้ เขาก็หวังไว้อย่างนั้นเช่นกัน เขาหวังว่าคุณและเขาเนี่ยจะมีความสุขด้วยกัน จะได้เฉลิมฉลองชัยชนะร่วมกัน ถ้าคุณมีเป้าหมายที่คุณตั้งไว้ร่วมกันเนี่ย สร้างครอบครัว เป็นครอบเป็นครัว มีธุรกิจร่วมกัน มีฝันร่วมกัน เขาก็อยากที่จะให้คุณอยู่ในชีวิตของเขา ร่วมทุกข์ร่วมสุขไปกับเขาได้ไหม ตอนนี้ในใจของเขาเนี่ย เขาอยากจะหลุดพ้นจากสถานการณ์เดิมๆ เขาอยากจะหลุดพ้นจากการถูกพันธนาการ ไม่ว่าจะเป็นปัญหารอบด้าน หรืออะไรใดๆก็แล้วแต่ เขาอยากจะให้สิ่งที่มันผูกมัดเขาอยู่มันหลุดออกไปสักที เขาอยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ เขาอยากจะมอบสิ่งที่ดีงาม ความรัก ให้กับคุณ บางคู่บางคนเนี่ยมีมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะมีลูกด้วยกันนะคะ เขาเหมือนอยากจะ อ่ะโอเค เวลาที่อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณกับเขาอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ย มันเหมือนโลกทั้งใบมีแค่เราสองคน เขาก็อยากที่จะหยิบยื่นแต่สิ่งที่ดีๆ โอกาสดีๆ อยากเริ่มต้นความสัมพันธ์ อยากมีลูก อยากมีครอบครัว อยากสร้างครอบครัวด้วยกันกับคุณนะคะสำหรับตรงนี้นะคะก็คือเป็นเพียงไกด์ไลน์ของการที่จอยมาเปิดไพ่ ตรงนี้จอยก็อ่านตามหน้าไพ่ พลังงานอาจจะตรงหรืออาจจะไม่ตรง อันนี้ก็คือขอให้เพื่อนๆนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอบพระคุณมากที่เข้ามาติดตามมากดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เพื่อนๆให้ความสนใจใส่ใจในช่องของจอยนะคะ JOY TAROT แปด นะคะ ก็ขอให้ก็คือจอยก็ขอขอบพระคุณมากๆ เพื่อนๆทุกคนที่เสียสละเวลาเข้ามาในช่องของจอยนะคะ แล้วก็ขอบพระคุณมากๆที่จะแชร์จะตั้งกระดิ่งแจ้งเตือนการแจ้งเตือนทั้งหมดที่จอยอัปโหลดคลิปใหม่ๆนะคะ คือต่อจากนี้จอยก็จะพยายามจะลงคลิปให้มากกว่าเดิมนะคะขอให้เพื่อนๆมีความสมหวังในชีวิตทุกๆอย่างทุกๆประการที่ปรารถนานะคะ สำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรม พบเจอแต่กัลยาณมิตรนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ